พี่ฟ้าอยู่ไหนอยู่สวิตค่ะ บุญวาสนาของพี่ฟ้าคิดดูนะ ขนาด อยากมาสวิตใจจะขาด เต็มที่มาได้แค่พักเครื่อง มาได้แค่พักเครื่องเอง มานี่อ้วนขึ้นด้วยล่ะ คิดว่านะ เพราะมีแต่ชีส มีแต่เนย มีแต่แยม มีแต่ของมันๆทั้งนั้นเลย พี่ฟ้าทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เหรอคะ กำลังกินอาหารรอค่ะ มื้อนี้พูดตรงๆเลยนะ เป็น feel นี้ พูดตรงๆเลยนะ คือมันประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะรอที่ไหนใช่ไหม ก็เลยหาบาร์นั่ง ทีนี้บาร์ที่ฟ้านั่งเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอาหารราคามันแรงมากๆ <laughs> ความหิวเราก็สั่งกันไปเต็มที่เลยนั่งกินกับพี่ซัน มื้อนี้ก็คือประมาณ 10,000 ใช่ปะ 9,000 กว่าบาท ตีไป10,000แล้ว
สบาย
ก็เลยนั่งให้คุ้มเลยแล้วกัน Congratulations Engfa thank you so much I hope you guys are proud of me นะ อิ่มยันเครื่องเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปก็กินยาแล้วก็หลับแล้วค่ะ กินยานอนแล้วไม่ไหว ง่วงดูตาจะปิดละแต่มันไม่รู้จะทำอะไร
หนูต้องไปต่อเครื่องอย่างนี้
ฮะ
หนูต้องไปต่อเครื่องอีก
บ้าต่อที่ไหน
ที่อิมิเรต
คือ
ต่อเครื่องสองรอบ
ทำไมต้องสองรอบ
ก็มันไกลนะ
จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยว อย่ามาแกล้งกัน สวัสดี Engfa สวัสดีค่ะ Thank you for gift ค่ะ ขอบคุณนะคะ เหนื่อยไหมลูก ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะ หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่งานนาฏราชนะคะ ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงคะ ที่ไทยกี่โมง ฉันเรียนภาษาไทยเพราะคุณวิลลี่ ทุ่มหนึ่งอ๋อ
ไวอ่ะ
เราไปถึง10 โมง กว่าจะรอกระเป๋า กว่าจะเอิงเอย ก็ประมาณตีไปอะ กว่าจะถึงบ้านเที่ยงเนาะ
แต่งหน้า
ช่างมาแต่งหน้า บ่ายโมง ก็คือไม่มีเวลาได้เก็บของเลยออกเลยอะ บ่ายโมง แต่งเสร็จก็ ต้องรีบไป เพราะเหมือนจะต้อง มีกิจกรรมอะไรสักอย่างเยอะเลย ได้ช้อปปิ้งไหมคะ จริงๆไม่ได้ช็อปมันไม่มีอะไรค่ะทุกคน ไม่มีแบรนด์อะไรที่เรา
เขาบอกว่าที่นี่มากะลองอร่อย
ใช่ใช่เพราะแฟนคลับเราซื้อให้ชิมมานะ Hi my cherry มีเวลานอนไหมก็คงต้องนอนบนเครื่องให้ได้มากที่สุดอะค่ะ Hi thank you for gift guys สวัสดี9,000 คนดูสวัสดีค่ะ อากาศเป็นยังไงที่นี่อากาศเย็นค่ะ อากาศดีที่ฝรั่งเศสก็ มีแดดแต่ว่าหนาว อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ พี่ฟ้าก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ที่รัก Hi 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 ผมสวยขอบคุณค่ะ ต้องกลับไป เมื่อวานเห็นทรงผมที่พี่ฟ้าทำปะ ก้าวขึ้นแบบรวบตึงมาก แต่ว่ามีการยีผมด้วย แต่ไม่น่าเชื่อคุณพระคุณเจ้าใช้ทรีทเมนต์ซองส้มของซันซิล หมักแป๊บเดียวผมลื่นเลย ชอบทุกชุดเลยขอบคุณนะคะ คืออย่างเอางี้เดี๋ยวพี่ฟ้าบอกก่อนว่า หลายๆคนถ้าไม่ใช่แฟนคลับพี่ฟ้าก็จะไม่รู้ว่าทำไมชุดวันแรกที่ไปเดินชุดสีครีมที่มีเพชรเพชรเพชรนะคะ แล้วก็ฝรั่งคนที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ฟ้าคือใคร ต่างชาติที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ฟ้าคือใคร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ คือชุดแรกเนี่ยจริงๆพรมแดงวันแรกที่พี่ฟ้าได้เดินเนี่ย มัน ตอนแรกอะพี่ฟ้าไม่ได้อยู่ใน plan นั้น คือไม่ได้เดิน แต่ แบรนด์ของ เขาชื่ออะไรนะลืม
คริสโตเฟอร์ปะ
แบรนด์ของคริสโตเฟอร์ก็คือต่างชาติที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ฟ้าที่หลายคนถามว่าเขาคือใคร นั่นแหละคือเจ้าของแบรนด์ เขาเรียนเชิญขอให้เราเนี่ยไปเดินเป็นแบบให้เขาได้ไหม คือไม่ได้อันนั้นวันแรกเนี่ยไม่ได้เดินในฐานะนักแสดง แต่เดินในฐานะนางแบบของเขา ซึ่งเขาอยากให้ present ชุดของเขา ซึ่งทางฝรั่งเศสเนี่ยแฟชั่นบ้านเขาจะเป็น feel แบบนั้น แต่คนไทยอาจจะมองว่ามันดูเหมือนยุค 80 90 หน่อย แต่จริงๆ บ้านเขาจะชอบ feel นี้ เขาจะไม่ได้ชอบความโป๊มาก เขาจะชอบความพริ้วๆ มีลาย มีความบินลายดอก มีความเป็นอะไรอย่างเงี้ย บ้านเขาอะ ซึ่งทั้งร้านก็คือได้ชุดนั้นสำหรับวันแรกนะคะ ไม่ได้เป็นชุดที่เราเตรียมไป ไม่ได้เป็นชุดที่พี่ฟ้ากับพี่ซันเนี่ยเตรียมไปนะคะ เป็นชุดของทางเขา ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปปฏิเสธหรือจะไปอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นเกียรติที่เราก็ได้สวมใส่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำหรับพี่ฟ้าพี่ฟ้าเองก็ชอบนะ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่านั่นแหละ คือแฟชั่นความชอบคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก แต่ต่างชาติเขามองโดยเฉพาะแบรนด์อะไรเงี้ยเขาก็มองว่ามันสวยดูเรียบ ดูมีความน้อยอะเขาไม่ได้ชอบความเยอะอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ส่วนวันที่สองก็เป็นแบรนด์ของพี่เบสนลินนะคะ พี่เบสนลินคือคนที่ตัดชุดราตรีชุดของรอบ final กรุงเทพจำได้ไหมตั้งแต่พี่ฟ้าเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร อ่ะชุดที่เป็นรอบ final เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย อันนั้นก็คือชุดของพี่เบสนะคะ แล้วก็ชุดวันอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์บนเวทีของพี่ฟ้าวันอำลาตำแหน่งก็ชุดของพี่เบส ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาชุดของพี่เบสเนี่ยไป represent ให้กับชาวต่างชาติได้เห็นด้วย แต่ว่าพี่ฟ้าไม่ได้ไปเดินพรมคานนะคะสำหรับวันที่สองหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเอ้า เห็นพี่ฟ้าแต่งตัวแล้วไปเดินที่ไหน วันที่สองคืองานเลสซีค่ะ เป็นงาน Women in Cinema นะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน7คนของทั่วโลกที่เป็นตัวแทนคนไทยที่เราจะได้เข้าไปนั่งร่วมงาน dinner gala นะคะ กับดาราศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนั่นแหละเหล่า Victoria's Secret หรือว่าดาราที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นงานกาล่าไม่ได้อยู่ในงานคานนะคะ คานนี่คือมีแค่ชุดวันแรกกับชุดล่าสุดที่ใส่ไปสำหรับเดรสคืนสุดท้ายนะคะ ก็คือ ชุดพี่พัดพัทรวีดีไซน์นะคะ เป็นแบรนด์ประจำของพี่ฟ้าที่จะตัดออกงานประจำประจำซึ่งพี่พัดเองก็น่าจะดีใจอยู่แหละเนาะที่เราได้นำชุดเขามาสวมใส่ อันนั้นเป็นชุดผ้าไหมนะคะ จริง ๆ ชุดนั้นน่ะคือชุด
ไทยไนท์
ไทยไนท์ไม่ใช่ชุดเดินพรมสำหรับชุด แต่ว่าบังเอิญวันที่เราไปงานเวสซีไม่ได้ไปไหนพอเราไม่ได้ไปไทยนะเราก็เลยมีชุดสำรองไว้สำหรับวันที่6เมื่อวานซึ่งจริงๆชุดที่เราเตรียมไว้ก็ต้องบอกว่ามันเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นก็คือมันไม่เสร็จเราก็เลยจะต้องใช้ชุดสำรองก็เลยนั่งคิดว่า